พี่น้อง
เอาไว้ในตลาดนี่มันตาเด็ดได้
มาย่างตลาดพี่น้อง ตลาดไทยลาว อันนี้หมาก ยังล่ะพี่น้อง หมากส้มป่อย ส้มป่อย
แมงแคงเด้อ สามกล่องร้อย สามกล่องร้อยเด้อ
แมงแคงสามกล่องร้อย
อยู่หน้าวิไลเด้
ไข่มดแดงโลจังใด
เอาแล้วจ้า
โลละ 400 ก็มี แต่ว่าถ้าเฮาซื้อแพงกว่าหมู่ 480 300 ก็มี
20 บาทเด้อจ้า มดนี่ 20 บาทจ้า
ไป ย่างกลับแล้วพี่น้อง ย่างกลับแล้ว คนยังมาหลาย หวาย เขาเจ้าก็ยังมาอยู่
เดี๋ยว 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 ไม่ยำเลย เฮ้ย
ขากลับเพื่อขามาเนาะของหลายๆโอ้สิกลับไปลาว
เขาสิลง แม่
หลายตัวละเนาะสินค้าเขาเจ้าเนาะ
เขามาเอาแต่พี่ไป
อ๋อ
มาเอาแต่พี่มาขาย
แต่ว่ายามมื้อเช้าเขาเจ้าเอาทางพุ่น
แม่นยามมื้อเช้าเขาสิมาแต่เช้าบ่รู้ว่าได้ก็บ่รู้คือกัน
เออ
มาเบิ่งคือกันเลยล่ะจ้ะ
อันนี้เขาเจ้าสิกลับเนาะ
แม่น มาซื้อของมาขายสงกรานต์เขา
สิได้โค้งไกลแล้วมันเป็นดอนหม่องนี้เนาะ น้ำเป็นดอนอยู่นี่พี่น้องน้ำลงน้ำลด ป๊าดเรือต้องบรรทุกบักขนาดเลยล่ะพี่น้อง ซื้อของกลับไป บ้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็มารับของทั้ง บ้านเฮาพี่ละ
บางคนก็คัน บางคน บางคนก็คันบางคนก็ปวด บางคนที่เป็นตกขาวนะครับปล่อยไว้นานๆอาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ สำหรับคนที่เป็นตกขาวบางคนไหลออกมาตามช่องคลอดตลอดเวลามันไหลก็ อาการอย่างนี้เขาเรียก
หมากปางหมากมะยงชิดก็หลายพี่น้อง มะยงชิด
สำหรับคนที่ตกขาวธรรมดา
ช่วงนี้กำลังออกหลายคือกัน
ขาวคันตามแขน
จักสิส้มจักสิเปรี้ยวหรือบ่เปรี้ยวเนาะ
คันไปทั่วกับ
แต่บ่ได้ซีมพี่น้อง
ปล่อยไว้นานๆนะครับ
มะยงชิด
มดลูกได้ครับ อาจจะเป็นมะเร็งในมดลูกได้ครับ หรือว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกได้ง่ายๆเกี่ยวกับมดลูกไม่ค่อยดีมดลูกอักเสบ คนที่ว่าปีกมดลูกมันช้ำมดลูกมันบวมปวดท้องมันหนักมันจะปวดท้องน้อยปวดเอวมีตกขาวไหลออกมาทางช่องคลอดเกี่ยวกับมดลูกไม่ดีมดลูกอักเสบนะครับ เชิญครับ เรามีสมุนไพรรักษาครับ บางคนเรานะครับ รอบเดือนมาไม่เป็นปกติ2 เดือนมาทีหนึ่ง3 เดือนรอบเดือนมาทีหนึ่ง
อันนี้ขายเครื่องเสียงพี่น้อง เปิด
กระปริบกระปอยใช้กับน้ำล้างชิ้นเนื้อล้างผ้า
สนั่นอยู่ ข้าวจี่ข้าวจี่ 10 บาท
มาค่อยๆแล้วก็หายไปเลย คนที่เป็นมดลูกไม่ดีนะครับทำให้รอบเดือนไม่ปกติบางคนก็มาแต่แรงสำหรับที่เรานะครับน้องปวดเอวมากมากครับปวดดื้อเลย
ซื้อข้าวจี่บ่
ปวดท้องน้อยปวดมากปวดก่อนรอบเดือนจะมา บางคนนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะมดลูกอักเสบเหมือนกัน
บ่ซื้อดอกพี่น้อง ข้าวจี่นี่
บางคนนี่ถึงขนาดไข้ทับฤดูประจำเดือน
มีแต่
ฤดูทับไข้เนี่ยเกี่ยวกับมดลูกนะครับพี่น้อง
อิหยังก็ได้รองเท้าใหม่ 590
บางคนก่อนฤดูจะมาแต่ละทีจะรู้สึกเวียนหัวหน้ามืดตาลายฤดูประจำเดือนมาทีหลังนี่มันก็เกี่ยวกับมดลูกเหมือนกันอีก
เท้าใหม่ เท้า
นะครับ ให้พี่น้องมาซื้อเอาไปรักษานะครับเกิดเป็นของท่านการบริการเป็นของกระผมครับ หรือว่าจะเป็นยาถ่ายพยาธิเราก็มีครับพยาธิในที่นี้ไม่ใช่พยาธิวัวครับ
ไปกลับแล้วพี่น้อง มาชม
เป็นพยาธิที่อยู่ในลำไส้ครับ ยาถ่ายพยาธิของเราก็มีครับพี่น้อง
สถานที่ปล่อยปลาบ่นี่ เบิ่งอีกจักหน่อยกัน เรือกำลังมาอีกแล้วพี่น้อง
ลูกหลานของท่านมีอาการอย่างนี้บ้างไหมครับพุงโลหัวโตก้นปอดพุงป่องพุงตุงแต่ไม่อ้วน กินก็กินแต่กับตกกลางคืนนอนกระสับกระส่ายนอนดิ้นนอนร้ายเยี่ยวรดนอนหัวออกร้องแม่จ๋าพ่อจ๋า
วัด หัวเวียงรังสี
ลูกกัดก้น อาการอย่างนี้นะครับลูกหลานของท่านพยาธิเส้นได้อาศัยอยู่ในลำไส้แน่นอน
พวกบ่ได้มาขายเขาเจ้าก็ ขี่เรือ มาจ่ายตลาด
มันคอยแย่งกันกินอาหารครับลูกหลานของท่าน
กลับไปบ้านเขาเจ้าพี่น้อง
โตพุงโลก้นปอดพุงป่องร้องอุจจาระอยู่
อ่ะ ไปกลับแล้วพี่น้อง
อย่าปล่อยไว้นะครับ
ย่างจนเมื่อยแอแล่แล้ว ได้ของก็ประมาณนึง
นอกจากจะทรมานลูกหลานเราแล้วนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราที่เป็นพ่อแม่ไม่ได้พักผ่อนไปด้วย
รถจอดไว้ในวัดพี่น้อง วัดหัวเวียง
กำจัดมันซะเถอะครับพี่น้องด้วยสมุนไพรยาถ่ายพยาธิที่ผม
ไป แล้วจ้า ไปแล้วพี่น้อง
ในการฆ่าถ่ายพยาธิรับประทานง่ายถ่ายเป็นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิปากขอ พยาธิเส้นได้พยาธิไส้เดือนพยาธิตัวตืด หรือว่าเป็นพยาธิที่อาศัยอยู่ในลำไส้นะครับ รับรองนะครับ